สวัสดีครับ วันนี้ก็เอาความลับมาเปิดเผยนะครับ ที่ท่านเห็นนี้ นะครับ ก็จะมีหลากหลายรุ่น ท่านดูนะครับมีผมส่งไปวิเคราะห์ที่อีเมล นะครับจริงๆเนี่ยมันแข็ง เท่ากับหยกเป็นพลอยนะครับ เขาเรียกคาโซดินี เรียกยากนิดนึงคือเอาเรียกพลอยเนื้อแข็งกันแล้วกัน นะมีการวิเคราะห์คุณเอก็เปิดเผยไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ มีมากพอสมควร นะครับอันนี้ดูในจอ เห็นไหมครับ ที่เขียนว่า2401อันนี้ไม่ใช่2401นะครับ สร้าง ประมาณ24009หรือ10นี่แหละครับประมาณนั้น แต่ติดเนี่ยติดเพื่อย้อนยุค ผมไม่เข้าใจว่า2401มันมีอะไรนะครับ อันนี้ผมมาเจอประวัติเลยมาเล่าให้ท่านฟัง ท่านดูคลิปที่แล้ว ดูคลิปที่แล้วนะครับ เนื้อทองเนี่ยเขียนว่า ขัวโตนะครับพระธาตุ2401เป็นการย้อนนะครับ แต่พระเหล่านี้ทันสมเด็จโตครับทันสมเด็จโต นะครับเมื่อกี้ก็ท่านดูคลิปเกี่ยวกับเปียกทอง ย้อนไปรศ24ก็มีเพราะฉะนั้นคลิปเหล่านี้ มีประวัตินะครับมีประวัติท่านไม่ต้องห่วงถ้าข้อมูลออกจากที่นี่ ผมต้องมีประวัติกัน บันทึกไว้เมื่อเจอก็เอามาแล้วก็ส่งพิสูจน์ด้วยทาง วิทยาศาสตร์เห็นไหมครับ นะคาโซดินีก็คือแปลว่าพลอยเนื้อแข็ง ไม่ใช่หยกนะครับท่านที่เข้าใจผิดก็โปรดเข้าใจใหม่ ถามว่ามีราคาไหม ก็มีราคานะครับแต่เพราะความเก่าเนี่ยแก้วใบหนึ่งเก่าๆ100 กว่าปีเนี่ยมันก็มูลค่าเป็นล้านแล้วนะครับ แต่นี้หลายท่าน ก็ มองข้ามความมีคุณค่า ของพลอยเหล่านี้นึกว่าเป็นแก้วหรือว่าเป็น มวลสารพลาสติกที่ทำขึ้นไม่ใช่นะครับ อันนี้คือพลอยเนื้อแข็ง รีบเก็บซะนะครับ ในท้องตลาดองค์ละ 1,000 2,000 อะไรก็ยังมีอีกเยอะ นะครับแต่พระเหล่านี้เป็นพระที่บริสุทธิ์ นะครับก็คือ มีการบันทึกไว้ว่า นำมาแกะเป็นกำไล เศษกำไลก็กงตรงกงกลางนี่แหละครับวงกลมๆเนี่ย นะครับก็นำมา เจียแกะ เป็น พระ ท่านอย่านึกว่าเครื่องเจีย จักรยานล้อหมุนอะไรเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัย ชาวเยอรมันค้นพบเมื่อ646 ปีมาแล้วนะครับ บางท่านบอกโอ้ยุคนั้นมีเครื่องเจียด้วยเหรอ อย่าว่ายุคนั้นเลยยุคนู้นเลยยังมีเลยครับ อันนี้ต้องพูดประชดประชันนิดหนึ่งยุคนั้นยุคนั้น ยุคนู้นนู้นก็คือ 200-300 ปีแล้วก็นู้นอีก2นู้นนะก็ยังมี นะครับ อย่าท่านอย่าขอโทษนะไม่ได้พูดหยาบนะครับโดยเฉพาะข้าราชการบางคนเนี่ยอวดรู้ นะครับ ท่านไม่รู้ทุกเรื่องหรอกครับ นะตัวท่านเองมีอะไรท่านก็ยังไม่รู้เลยนะครับ ใช่ไหมครับนี่คือพลอยนะครับ ทุกอย่างเราเชื่อวิทยาศาสตร์ อันนี้ไม่ได้ติด นะแต่มีค่าครับมีค่า ผมก็จะให้ท่านดูหลากหลายรุ่นแล้วกันนะครับ คาโซดินี่นะครับวิเคราะห์มาและแจ้งข่าวครับ เดี๋ยวให้ท่านดูชัดๆนี่ นะครับข้างล่าง ขัวโตนะครับพระธาตุ2401ย้อนยุคนะครับย้อนยุค ด้านหลังท่านดูพลอย ดูแต่ละองค์ถึงความสวยงามก็แล้วกันเนื้อพลอยมันจะไม่สม่ำเสมอนะครับมันไม่สม่ำเสมอ มันมีเข้มบ้างใสบ้าง นะอันนี้เป็นการย้อนยุคจริงๆสร้างสมัยหลวงวิจารณ์ก็คือทันท่านนั่นแหละครับทันสมเด็จโตท่าน นะอันนี้เป็นการดูด้านหลังบ้างด้านหลังก็มีการเจีย นี่ใช้เครื่องเจียนะครับ ไม่ใช่แกะนะครับ เครื่องเจีย ก็ช่างก็ต้องชำนาญแหละครับเจียได้สวยขนาดนี้ ค่าเจีย 2-3 พันบาทไม่คุ้มหรอกครับ ไม่คุ้มอันนี้ก็ มีพุทธคุณสูง ผมก็มอบให้เอว่าเอาไปลดโลกร้อนนะครับ นะครับท่านลองดูนะครับผมให้ท่านดูหลายๆองค์นี่ เป็นพลอยครับพลอยเนื้อแข็ง นะครับ คือที่ผมรู้นี่เนี่ยผมไปส่งไปวิเคราะห์เนี่ยลองดูเลยครับ คาโซดินี่ นี่เห็นไหมครับ ถ้าอ่านผิดพลาดขออภัยอังกฤษไม่ค่อยคล่อง ไทยก็ยังพูดไม่ค่อยชัดเลยนะครับ จะไปคล่องอังกฤษได้ยังไง นะครับเพราะฉะนั้นผมพูดไปมีแต่ความจริงใจนะครับ แต่ผมด่าไม่เก่งเท่านั้นเองนะครับว่างๆเดี๋ยวจะไปฝึกกับเฮียกุยหน่อย นะครับหัดด่า แบบอะไรอ่ะสมองอะไรไม่รู้อ่ะนะพวกปัญญาอะไรนี่แหละ นะครับ ต้องหัดด่า อะไรอะไรมีสระใต้ถุนด้วยผมก็ไม่อยากพูดเพราะฉะนั้นนะครับพวกญาติปลาหมอเนี่ยผมเตือนอีกคลิปหนึ่ง พวกญาติปลาหมอเนี่ย ที่ลงคอมเมนต์เนี่ย นะครับ ทนายเขาบันทึกท่านไว้หมดแล้วเช็คชื่อไว้หมดแล้ว นะครับ อาญาอาจจะไม่โดนแล้วครับแต่แพ่งผมเพิ่งเจอโดนแน่2 ล้านบาทลบทันก็ลบซะ นะครับตอนนี้จะมา เซาะพิมพ์กับท่านบ้างเซาะลูกปลาหมอหรือญาติปลาหมอที่เอามาวิจารณ์อะไรก็ไม่รู้นะครับหยาบๆคายๆแต่ผมก็ตั้งงบไปพอสมควรนะครับ ทนาย10 คนน่าจะอ้วนเลยแบ่งกันแต่ทุกคนมาสงขลาหมด ผมสงสารใครรู้ไหมสงสารศาล ถ้ามาสงขลา 3,000 กว่าคนนี่จะรับไหวไหมเนี่ย นะครับก็คนหนึ่งวางศาลก็ 40,000 บาท2 ล้านนะครับ ก็มีหลายคนที่ได้รับไปแล้ว5 ล้าน5 ล้าน ใช่ไหมครับ ตอนนี้ญาติปลาหมอทุกท่าน นะครับ ไปรีบถอนทะเบียนบ้านออกจากปลาหมอซะ ไม่ให้โอกาสถึงวันที่1นะครับวันที่1เดือน1เป็นปีที่ให้อภัยทานผมก็ไม่อยากมีเรื่องกับท่านหรอกครับ เพราะกับผมกับท่านไม่เคยเจอกันไม่รู้จักกัน แล้วที่ผมพูดอย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่า ผมไปวิเคราะห์หยกมาหมดแล้วไทเอไทเอไทเอ เนเจรันเจไดเนเจรันเนฟไฟเป็นพันๆชิ้น นะ ตอนแรกก็ไม่อยากวิเคราะห์แล้วครับเพราะถือว่ารับสมบัติมา แต่โดนพวกท่านบีบว่าสิ่งเหลือเชื่องี้มีด้วยเหรอ บอกว่าทุกอย่างนะปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้นะครับ นะเกิดขึ้นได้เดี๋ยวท่านดูแล้วกันดูนานๆยาวๆนะครับว่า เพชรแท้เป็นยังไงพลอยแท้เป็นยังไงนะครับ แล้วก็ยังมีปลาหมอตัวพ่อเนี่ยอีกไม่กี่วันก็ได้รับจดหมาย นะครับ มีชื่อต่อเต่า ให้โค้ดไปนะครับ ก็ชื่อบอใบไม้นำหน้า แล้วก็สองท่านนี่โดนแน่ นะครับท่านอาจจะเผลอพูดไปแต่ทนายเก็บเก่งฮะเก็บไว้หมดนะรายละเอียด ข้อมูลเก็บหมดนะครับ ไปว่าอาจารย์เป็นอาจารย์ยกย่องอาจารย์เนี่ยคือนกอินทรีไปดูซะนะครับ ผมเนี่ยเขาเรียกพญามังกร คนจีนใช่ไหมครับ พญามังกรอยู่แล้ว ก็ผมจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ผมจะแต่งตั้งผมนะครับแล้วก็ส่วนอาจารย์โจ๊กก็เป็นพญาอินทรีแต่ก็มีกาเที่ยวไปจิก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  อาจารย์โจ๊กไม่ตอบโต้บินสูงอย่างเดียวไปจนกระทั่งอีกาขาดอากาศหายใจร่วงลงมานะครับ แล้วก็เลยร่วงลงมาปั๊บไอ้คนใช้อีกาก็เลยเอาฟอร์มาลีนไปแช่ ส่วนอาจารย์โจ๊กเนี่ย ฟอร์มาลินแช่ท่วมไม่ถึง ก็มันอินทรีย์จะท่วมถึงได้ยังไงบินสูงนะครับ ดูไปโม้ไปสนุกสนานนะครับ นะครับตอนนี้ผมก็พูดอีกทีหนึ่งญาติปลาหมอทั้งหลายอีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณโดนด้วยนะครับ แพ่ง นะครับหรือจะให้ผมเชิญมาก็ลองดู ถ้าท่านไม่รีบไปลบคนที่พูดจาหยาบคายออกนะครับ อันนี้ทนายเพิ่งแจ้งมาทั้งหมด 3,000 กว่าราย นะครับผมอยากคบท่านเป็นเพื่อนนะครับ เพราะท่านทราบแล้วนี่ว่าไทเอมันจะเป็นเรซินที่ไหนล่ะครับ ประวัติหลวงวิจารณ์ก็เจ๋งเป้งเอาอย่างนั้น หีบนี่ที่มาพูดว่าหีบไม่ทัน หีบนี่อายุแก่กว่าหลวงวิจารณ์เนี่ย8 ปี หลวงวิจารณ์เกิด 2380 แต่หีบประวัติหีบเนี่ย นำเข้ามาเนี่ย 2372ขอให้ท่าน จี้มานะครับผมเอาหลักฐานให้ท่านดูได้หมดนะครับคลิปนี้ก็เอาสั้นๆอย่าลืมนะคาโซดินี่ ที่เหลือจากการแกะกำไล เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย คงชอบกำไลกันเอามาแกะกำไลแดงกำไลเขียว นะครับ เป็นพลอย ชนิดหนึ่งซึ่งการ เผาพลอยเนี่ยมีมาหลายร้อยปีแล้วนะครับ ท่านมีเนี่ยตามนี้ท่านเก็บแต่บอกไว้นิดหนึ่งนี่คือการย้อนยุค ไม่ใช่สร้าง2401นะครับผมเจอประวัติแล้วยืนยันครับ ผมมีมากมายอย่างนี้ท่านดูในห้องกำไรผมย้อนไปดูสิครับกำไรเพียบ มีเป็นหมื่นวง แล้วผมก็ไม่ได้ให้ท่านทำบุญราคาสูงปัดพร้อม 10,000 บาทรีบฟ้าไปเลยครับ เพราะว่าพลอยเนื้อแข็งอย่างนี้อนาคตก็คงหายากแล้วนะครับนอกจากโบราณ คลิปนี้ก็ฝากนะครับญาติปลาหมอทั้งหลายนะครับ ที่เที่ยวไปลง พูดจาไม่เพาะเนี่ยถ้าเจอเนี่ยคดีอาญาเนี่ยผมเพิ่งเจอเนี่ยยังอยู่ อันนี้ขอเตือนแต่คดีแพ่งพวกคุณโดนแน่ ถ้าไม่รีบลบผมให้โอกาส เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะผมเอง เห็นท่านด่าไม่เคยดูแล้วครับแต่ได้ข่าวเฉยๆแต่นี้ผมดูเอง แต่นี้ผมก็เอาความจริงมาให้ท่านทราบแล้วเนี่ยแล้วท่านก็ยังจะ แช่ประจานอย่างนั้นเนี่ยคือท่านก็คือขาด คุณธรรมประจำใจนะครับ ลบซะ ลบนิดเดียวก็ทุกอย่างเรื่องก็จบ เพราะว่าผมเข้าใจนะครับที่ทุกท่าน มองว่าผมเนี่ย เป็นไปไม่ได้หรอก คุณยอดคนเดียวมีมหาสมบัติได้ขนาดนี้เป็นไปไม่ได้ก็ใช่ น่าเชื่อ แล้วท่านดูเห็นไหมครับไทเอมีเป็นพันชิ้นเนี่ย ชิ้นแต่ละชิ้นเนี่ยเป็นหลักพันล้านเนี่ยท่านเชื่อหรือไม่ มีหลายคนเขาบอกโอ้ยถ้าหยกวิเคราะห์แท้พระก็แท้ นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหยกผมแท้ทุกชิ้นครับ ทุกชิ้นไม่มีเรซินแม้แต่ชิ้นเดียวครับ พระก็ โทษทีนะครับ วิเคราะห์ อะไรก็ช่าง มันสู้ประวัติไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าพระส่วนใหญ่สร้างจากดินศักดิ์สิทธิ์ มีไม่กี่รุ่นหรอกครับที่ผมให้ทำบุญ 15,000 เนี่ยพร้อม ISO เนี่ย ผมแต่มอบให้แค่100 องค์ แล้วต่อไปเนี่ย ก็เดี๋ยวคดีจบผมก็จะเริ่มสตาร์ท มอบให้อีกนะครับจะมอบเท่าไหร่นั้นก็รอฟังข่าว รอฟังข่าววันที่1 เดือน 1 2565 ผมจะฟ้องทั้งหมดกี่ท่าน นะครับใครที่รู้ตัว นะครับรีบลบ ท่านลบทันท่านก็โชคดีไป สรุปด้วยนะครับขอให้ ญาติปาหมอทุกคน จงโชคดีนะครับ รีบลบซะท่านถือว่าโชคดีถ้าไม่ลบก็ถือว่าโชคร้ายครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมนะครับคำขวัญของจีนนะครับ เป็นคำขวัญที่ยิ่งใหญ่ผู้รับมีความสุขนะครับผู้ให้มีความสุขยิ่งกว่านะครับ คำนี้อยากจะให้ ทุกๆคนนำไปใช้นะครับ ควรจะเป็นผู้ให้นะครับ ขอเรียนเชิญทุกๆท่านที่ได้ชมคลิป ของคุณ TraiThep นะครับ ตอนนี้ศูนย์ก็เปิดแล้วนะครับ ชมเสร็จแล้วมาเที่ยวนะครับ ตอนนี้สำหรับเกษตรกรนะครับทางเรามีโครงการ นะแก้จนถาวร ภายใต้โครงการ1 ปีหลุดหนี้2 ปีอยู่ดี3 ปีมีเงินฝากนะครับทำไมถึงคำว่าแก้จนถาวรการแก้จนถาวรนี่คือต้องพวกเกษตรกรนี่ก็คือ1ต้องลดต้นทุน2เพิ่มผลผลิต ทางเราจึงสร้างเตา ขึ้นมาโดยที่เราไม่จำเป็นต้องซื้อปุ๋ยเคมีมาใช้ นะฮะเตาสแตนเลส1ใบ ปุ๋ย1กระสอบมูลค่า 1,000 บาทส่งถึงที่ทั่วไทยนะครับ นี้ท่านลองไปใช้ดูก่อนนะครับ แต่ถ้าหากว่าใช้ดีท่านอยากจะใช้เป็นร้อยๆไร่ก็ซื้อเตาลูกใหญ่ไป ดูในคลิปนะครับ เรื่องที่สอง ลดต้นทุนทางเราสร้างฮิวมิกขึ้นมานะครับเขาเรียกว่าฝนเทียมฝนแล้งก็ไม่กลัว ฉีดได้ตลอดขวดละ600 บาทแล้วก็1ขวดใช้ได้ถึง10 ไร่ตกไร่ละ60 บาทเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นท่านลองดูสักขวดหนึ่งก่อนก็แล้วกันนะครับ เรื่องที่สาม ทางเราก็จะมีปุ๋ย ที่เขาเรียกว่าหมอดินหมอพืชสารพัดหมอนะฮะ ท่านสามารถสั่งซื้อได้กระสอบเดียวนะฮะ 1,200 บาท ให้ท่านทดลองใช้ดูใช้ดีแล้วก็ผลผลิตเพิ่มค่อยสั่งเยอะๆนะครับ นะฮะแล้วก็จะมีเรื่องสุขภาพบ่อเลี้ยงปลาเพาะเห็ดเรื่องอื่นๆอีกมากมายดูในคลิปนะครับ ขอบคุณนะครับ
สมัครสมาชิกได้ทันที ที่ Line OA ของศูนย์มหาสมบัติ 3 แผ่นดินครับ หรือโทรมาที่ 097 297 5146 ได้ทันทีครับ